องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พ่อพระนารายณ์ องค์พ่อพระศิวะ องค์พ่อท้าวมหาพรหมธาดา สั่งบอกลงมาว่า ผู้ใดยังไม่ลดละเลิกกินสรรพสัตว์ ผู้นั้นจะต้องไปเกิดเป็นสรรพสัตว์500 ชาติ สถานปฏิบัติอาริยธรรม พ่อพระอาริยธรรมไกรเทพ ไกรเดช บุญรอด เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่น แต่คืนนี้ใจฉันสุดแสนลำเค็ญหม่นหมาง ค่ำคืนนั้นได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้าง แต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมอ่อนใจ สุดเหงา ลมโชยมะนาวสั่น ยังคิดถึงคืน ยามแสนชื่นไม่หาย อยากจะหา รักได้แทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มอง ดวงดาวริบรี ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่องมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ สุดเหงา ลมโชยมะนาวสั่น ยังคิดถึงคืน ยามแสนชื่นไม่หาย อยากจะหา รักได้แทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มอง ดวงดาวริบรี ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่องมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา ชุบชีวิต ใหม่